ความสัมพันธ์ของอาหนิงและชาคริตค่ะ ต้องบอกว่าความสัมพันธ์อาหนิงชาคริตปิดมานาน 20 ปีเป็นพ่อลูกกันจริงๆ จริงหรือไม่คะ ต้องบอกว่ามาถึงช่วงนี้หลายคนเองก็ต้องรู้จักกันเลยนะคะ ในด้านของอาหนิงเองเนี่ยเป็นอีกหนึ่งดาราอาวุโสที่อยู่ในวงการบันเทิงมานานมากๆค่ะ ก้าวเข้าสู่วงการมาแล้วก็มีผลงานให้ได้ติดตามกันอย่างเรื่อยนะคะ ที่สำคัญอาหนิงเองถูกพูดถึงในทุกๆเรื่องที่ทำไว้คือทำได้ดีมากๆค่ะ หลายคนเองก็สงสัยว่าคนที่เป็นลูกเนี่ยใช่หนุ่มชาคริตหรือไม่ เพราะว่าเขาเรียกกันพ่อลูกด้วยค่ะ ทุกๆคนเองก็รู้จักเขากันเป็นอย่างดีสำหรับหนุ่มชาคริตเอง มีผลงานอย่างมากมายกับบทบาทของหนุ่มวัยทำงาน ลูกแบดบอยเจ้าชู้ทำให้หนุ่มชาคริตนั้นถูกขนานนามว่าเป็นพ่อเจ้าชู้เลยล่ะค่ะ ตัวพ่อเลย แต่ในเรื่องของความคล้ายอาหนิงชาคริตนั้นบอกว่าคือทั้งคู่เองเนี่ยมีอะไรหลายอย่างที่คล้ายกันนะ มักจะเอารูปอาหนิงในสมัยวัยรุ่นมาเทียบกับชาคริต ต้องบอกว่าเหมือนกันมากๆค่ะ ล่าสุดอาหนิงควงชาคริตออกมาเปิดใจผ่านรายการหนึ่ง หลังจากทั้งคู่นั้นสนิทกันมาก แถมไปหาสู่กันอยู่เรื่อย ทำให้หลายคนสงสัย ด้วยไลฟ์สไตล์ก็ใช่ หน้าตาที่เหมือนกันเยอะอีก ชาคริตกับอาหนิงเผยเลยค่ะว่าเราทั้งคู่เนี่ยเหมือนเป็นพ่อลูกกันไปแล้วนะ เรียกพ่อกันตั้งแต่วันแรกที่เจอ จนทุกวันนี้เนี่ยเกือบ 20 ปีเข้าไปแล้วอาหนิงบอกว่าถูกชะตากับชาคริตตั้งแต่แรกที่เจอเลย และมองว่าชาคริตนั้นคือบุตรชายของตนเอง คนจะเรียกว่าพ่อลูกกันก็ไม่แปลก และยอมรับแต่โดยดี นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเขาเป็นความสัมพันธ์ที่น่ารักจริงๆค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ